สวัสดีค่ะ มาพบกับอาจารย์นีน่า ศิษย์ horasidfuntong อีกครั้งสำหรับการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ ในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงสำหรับท่านที่เกิดวันพุธในช่วงวันที่ 5 ถึงวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ คนเกิดวันพุธคะในสัปดาห์นี้มีดาวเสาร์โคจรมาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี หมายถึงความมั่นคง แล้วยังมีดาวราหู ดาวเจ้าเรือนการเงิน โคจรมาได้ตำแหน่งเทวีโชคอีกด้วยค่ะ ส่งผลให้ในด้านการเงิน มีโอกาสซื้อขาย และช่องทางในการหารายได้จากอสังหาริมทรัพย์ การเจรจาติดต่อเรื่องการเงิน ก็รุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จดีค่ะ แล้วยังมีโอกาสสร้างรายได้จากอาชีพเสริมอีกด้วยค่ะ ใครที่กำลังสร้างฐานะเป็นช่วงจังหวะที่ดีเลยค่ะ แต่มีสิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องค่าใช้จ่าย เกี่ยวกับครอบครัวและสุขภาพ ให้วางแผนการเงินให้ดีค่ะ ในด้านการงาน ในสัปดาห์นี้มีดาวอาทิตย์และดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุไฟ โคจรมาทับลัคนา แล้วยังมีดาวพฤหัสบดี ดาวเจ้าเรือนการติดต่อสื่อสาร โคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอีกด้วยค่ะ ส่งผลให้ในด้านการงาน งานเดินหน้าเต็มที่ มีโอกาสดีในการเริ่มลงทุน มีศักยภาพในการบริหารจัดการ การแก้ไขปัญหา และยังได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้าง ขอให้คุณทุ่มเทให้สุดแรงสุดกำลัง รับรองว่างานปังสมใจปรารถนาอย่างแน่นอนค่ะ เพื่อเสริมดวงให้การงานและการเงินให้ประสบความสำเร็จตามที่หวัง อาจารย์แนะนำให้บูชาเหรียญเทพเสาทรงพยัคฆ์และเหรียญพระราหูเทวีโชค เพื่อเสริมมงคลให้สำเร็จสมหวัง ให้ได้พบมิตรที่เกื้อกูล มีคนสนับสนุนส่งเสริม ทำสิ่งใดให้ประสบความสำเร็จ และเป็นความมั่นคงของชีวิตค่ะ ในด้านความรักนะคะสำหรับคนมีคู่ คู่ให้การสนับสนุนส่งเสริมเรื่องงานดีค่ะ ให้ใช้เวลาที่มีทำสิ่งดีๆให้กันและกันนะคะสำหรับคนโสด มีโอกาสพบรักในที่ทำงาน มิตรภาพจากการทำงาน มีโอกาสพัฒนาเป็นคนรู้ใจได้ค่ะ ในด้านสุขภาพให้ระวังความเครียดสะสม ต้องตั้งสติทำสมาธิแล้วปล่อยวาง หาโอกาสผ่อนคลายบ้างนะคะ แล้วพบกับอาจารย์นีน่า ศิษย์ horasidfuntong ได้ใหม่ ในการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ